เราจะไปเปิดท้ายรถนะคะ ให้ทุกคนได้มาจับฉลากของของเราในราคา1 บาท
14โชว์กล้องหน่อย
พี่จีเหมือนเป็นพ่อค้าได้อยู่นะ สวัสดีค่ะทุกคน
Good afternoon ครับทุกคน
คลิปนี้นะคะเราจะมาทำของจับฉลากกันทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปเปิดท้ายรถนะคะ ให้ทุกคนได้มาจับฉลากของของเราในราคา1 บาท คือจริงๆแล้วอ่ะอันนี้เป็นไอเดียที่ขึ้นมาแบบเร็วๆเลยนะอยู่มาวันนึงนะก็รู้สึกแบบอยากทำของอะอยากทำของจับฉลากอยากให้คนได้จับฉลากอะไรเงี้ยแล้ว
ก็ อ่า เป็นความชอบส่วนตัวแหละ
ใช่เป็นความชอบส่วนตัวเรารู้สึกว่ามันเป็นความสนุกความสุขเล็กๆที่เฮ้ยได้หยิบได้แบบได้ลุ้นของอะไรประมาณเนี้ยเราก็เลยอยากให้อะไรหรอเอาไปแล้ว
หมดเทปไปแล้ว
เทเด้กินไม่ได้หรอกค่ะอันเนี้ย
เราอุปกรณ์มาเก็บไว้นี้ดีกว่าปลอดภัยปลอดภัย
มันกินไม่ได้ค่ะ เราก็เลยอยากจะให้คนอื่นอะได้แบบ happy มีความสุขในการแบบเอ้ยได้จับฉลาก1
อ่า
ครั้งต่อ1 สิทธิ์ต่อ1 คนนะคะ
ก็คือจริงๆสนองความชอบ
ต้องการของเราแต่จริงๆอะนะแค่อยากเห็นคนอื่นยิ้มแบบอยากได้รอยยิ้มจากคนอื่นในช่วงปีใหม่ประมาณนั้นนะคะ
ความชอบของตัวเอง อ่า อ่าใช่
ซึ่งถ้าเราอะไปเปิดท้ายจับฉลากแบบเอ้ยจับฟรีอะไรเงี้ยมันอาจจะแบบมีคนที่ไม่กล้าจับนับก็เลยขอตั้งไว้1
ไม่กล้าเข้ามา
บาทเราขอ1 บาทจากทุกคนนะคะแล้วก็มาหยิบได้1 อย่าง ซึ่งของที่เราเตรียมมาเนี่ยก็จะมีราคาอยู่มันไม่ขาดทุนอยู่แล้วแหละ
ใช่ ไม่มีทางกระดูกมันคือ1 บาทนะทุกคน
1 บาทได้อะไรก็คุ้มนะคะ ก็คือเราจะมีของแต่แบบ10 บาทไปจนถึงแบบหลายร้อยเลย ก็คือแบบพวกเตาพวกอะไรอย่างงี้ก็มีหรือจะเป็นขนมก็มีอะ
อ่าใช่
ปลั๊กพ่วงกระเป๋าผ้า ขวดน้ำ
สกอตไบรท์
เออ
1 บาทได้สกอตไบรท์ตั้ง
ของเล่น 4 อัน
4 อันเลยนะ
คือเราอะแค่อยากให้เป็นของใช้ที่ทุกคนอะได้ใช้จริงๆไม่ใช่ของที่แบบเอาไปแล้วแบบตั้งโชว์หรือไม่รู้จะใช้อะไรอะไรเงี้ยเราก็เลย
อ่า ใช่ คือจริงๆเราพยายามแบบหาของที่รู้สึกว่าเป็นกลางที่แบบถ้าผู้ชายผู้หญิงเข้ามาจับไปก็ได้ใช้อะไรอย่างเงี้ย
ส่วน ไม่นะนาป่ะไม่ได้ตั้งว่าแบบอยากหาของที่ผู้ชายผู้หญิงพอนาป่ะรู้สึกว่าถ้าผู้ชายจับได้ของผู้หญิงก็เอาไปให้แฟนหรือลูกหรืออะไรคือในบ้านมันจะต้องมีอยู่แล้วแหละใช่ก็ยังสามารถเพราะฉะนั้นเราเน้นไปที่ของใช้ของกินอะไรประมาณนี้ที่มันแบบได้ใช้แน่ๆนะคะรอบนี้เราจะมาประดิษฐ์ประดอยกันด้วยคือจริงๆนะว่าเป็นคนชอบประดิษฐ์ประดอยมากคือไม่ได้มีความสามารถด้านนี้มากนะแต่ว่าชอบเพราะฉะนั้นรอบนี้เดี๋ยวเราจะทำป้ายด้วยนะคะนับจะทำเป็นป้ายสามเหลี่ยมตั้งไว้บนหลังคารถแล้วก็เขียนตัวใหญ่ๆเพื่อให้ทุกคนเห็นว่ารถคันนี้จะมาทำอะไรเดี๋ยวเราจะมาว่ากันคนจีทำฉลากอยู่ของนับจะจริงจังนิดนึงในการที่จะระบาย
อ่าเข้าใจ ก็ยังสามารถ เออ เรามีประมาณ
100 ชิ้น
100 ประมาณนะ
อาจจะ 100 บวกๆเดี๋ยวเรามาลองนับกันนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะติดฉลากกันด้วยอ่ะลุย
ใช่ใช่ นี่คือไม่ไปไหนอ่ะ
อันนี้คือนับจริงจังมากนะนับวัดแบบเป็นมิลลิเมตรเลย
คือนับอ่ะหาเล็บใน Pinterest คิดดูในการจะเปิด
<laughs> ว่าจะทำป้ายยังไงดีคือนับจริงจังคืออันนี้คือความชอบและความ passion ความสนใจเลยคือนับชอบของสวยคือทุกอย่างแบบสวยๆหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยชอบ
อ่า ไม่บวกกับที่มันเป็นช่วงคริสต์มาสก็เป็นช่วงที่นับช่อบมากๆก็คือเดือนนี้เรานัดกินข้าวกับเพื่อนค่อนข้างเยอะและทุกกลุ่มนับก็จะเป็นคนแบบไลน์เข้าไปถามจับฉลากไหมจับฉลากไหม
ใช
<laughs> ชอบ
มันเป็น activity ที่แบบสนุกนะอ่ะจับมาได้มันได้มีเรื่องคุยกันต่อ
คือ ใช่คือได้อะไรที่ตลกก็ตลกเออใช่
ก็ตลกได้อะไรที่แบบไม่ตลกก็มีความแซวกันอยู่นะ
มีกฎของออนไลน์มาด้วยอย่างแบบหมวกเงี้ยที่เราเคยซื้อเราชอบ
อ๋อใช่ใช่อยากให้ดู
เราก็กดมาอยู่ในกล่องมีหมวกบลาบลาแล้วก็มีนี่พวกนี้ที่ชอบที่รู้สึกว่าได้ใช้แน่นอนคือแบบพวก
นี่เราก็กดกระเป๋าผ้ามา
กระเป๋ากระเป๋าผ้า
กระเป๋าผ้า กระเป๋าผ้าเอ้าน่ารักนะ
น่ารักรู้สึกว่าได้ใช้แน่
ใช้ได้ นะใช้งานได้นี่ของที่เราให้คือแบบน่ากดไหม1 บาทน่ากดไหม
ๆ 1 บาท
1 บาท46 บาทนะแบบมีทั้งสีนี้แล้วก็สีเขียวเลยคือกดมาพอชอบแล้วก็กดสีอื่นซ้ำนะคะเราก็เลยกดมาสำหรับให้1
เออ
บาทด้วยเพราะเรารู้สึกว่ามันน่ารักเราได้ใช้จริงใช่เราป้ายรอบเนี้ยคือปกตินะจะชอบประดิษฐ์แบบที่ไม่ใช้การวาดเพราะนะแบบวาดรูปไม่ได้นะจะชอบแบบเอากระดาษมาตัดมาแปะมาเชือกมานู่นมานี่แต่ว่ารอบเนี้ยคือเวลาน้อยนะคะพอเพิ่งคิดแล้วมันก็ใกล้ปีใหม่แล้วเราก็เลยรีบทำพอเรารีบก็จะอาศัยวิธีการวาดเอา
ใช่ ทรงมันน่ารักดี มาแปะมาแปะ ใช่
<laughs> ซึ่งไม่รู้จะเป็นยังไง
นี่อันนี้เป็นกล่องทิชชู่ที่นักกดมานะทุกคนมันมีที่ใส่ของข้างหลังแล้วก็แบบใส่ข้างหน้าเป็นทิชชู่ดึงงี้มีที่คาดผมต
อุ้ยที่คาดผมน่ารักมาก
่างๆ ที่คาดผมต่างๆจิกมาหนึ่ง
พอซื้อมา แล้วก็ จิกอันหนึ่งเพราะว่าชอบ
<laughs> คาดผมนี้จริงๆก็สีน่ารัก
น่ารักว่าไหนหันมาสิ
มีอะไรอย่างงี้ด้วยน่ารักไหม
<laughs> อันนี้ติเลือก
multi-hook เป็นที่แขวนอันนี้คือแก้วดูเรารู้สึกว่าลายมันน่ารักดีแต่เป็นแก้วนี้นะแก้วแบบมีหลอดด้วย
อุ้ย อันนี้น่ารักมากอันนี้แบบอยากได้เอง
นี่เป็นแก้วแบบมีหลอดด้วย
1 บาทโหยตอบย้ำความ 1 บาทนะ
1 บาทรับไปฮะ หม้อต้มขายของเหมือนไลฟ์อยู่ถ้าโทรมาตอนนี้ รับสิทธิ์
จับสองฉลาก <laughs> แต่ของแถม
เฮ้ยอันนี้ก็น่ารักอันนี้เป็นหม้อต้มแบบแต่ข้างบนมีนึ่งด้วย ที่ช่วยนี้นะกดมาลายมันน่ารักดีมันเหมาะกับความ festive นะตอนนี้นะครับ
ขอมือถือหน่อย
นี่ ถังขยะเป็นอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่าได้ใช้แน่นอน
ทำไมมันเป็นสีขี้
แล้วคือว่าทุเรศมากอยากให้ทุกคนดู
รอเดี๋ยวมันจะสวย
มันไม่โค้งไหมมันคือขีดขีดขีดมันไม่มีแบบอียุบยุบอย่างเงี้ยไม่มีป่ะ
มันมีมันเลยไม่เป็นเขียวมันเลยเป็นน้ำเงินขาวสีน้ำตาล อยู่บ้านไหม
อย่าเลยเดี๋ยวเขาอ่านไม่ออก ลายมือดูไม่ได้สิคน
ไม่นะตั้งใจทำให้มันแบบ
ไม่ perfect
ไม่ตั้งใจเพราะถ้าตั้งใจอ่ะมันไม่สวย
นี่ขนาดไม่ตั้งใจ
ก็เลยคิดว่าไม่ตั้งใจแล้วถ้ามันไม่สวยก็โอเค
ผู้ช่วยหลักอยู่ทุกที่คอยนี่ได้ไหมคะฝากดูของได้ไหมคะพี่จะไปหยิบมาเพิ่มนะคะ
เจ้าเท็ดดี้นะคือเป็นหมาแดชชุนที่กระโดดขึ้นท้ายรถเองในจังหวะเดียว
ตอนแรกนะนับอยากจะแขวนนี่ไงแบบห้อยแบบ Merry Christmas แต่หาไม่เจอเจอแต่แบบที่มันเขียนว่าสุขสันต์วันปีใหม่สีทองทอง
นี่เราปูผ้าด้วยนะคะให้มีความ festive ขึ้นนิดนึง นี่สีเขาแยก category มาให้นะคะเราก็เอาตะกร้าที่บ้านไปใช้ให้เป็นประโยชน์
จะได้
แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาตกแต่งกัน
แต่พวกนี้เราก็ค่อยๆเลื่อนดูเนาะ
แค่อยากห้อยอ่ะ
แปะไว้บนหน่อย
กำลังนะคะทุกคน นี
คือ่เราลืมแปะ
โอ้โหเยอะมาก
มันกลายว่าต้องมาแปะข้างบนแทนแล้วก็แปะ
ใช่ เยอะมาก
ยิ่งอยู่อีก
ยิ่งอยู่ยิ่งอยู่ชอบทำอะไรเล่นๆแบบจริงจังอ่ะ
นี่ทำ อันนี้มาไว้นี่ดีไหม
มันสนุกมาก
จะได้เห็น
ทำตัวเหมือนแบบเปิดท้ายขายของอ่ะ เคยชอบวันนี้มากจริงอ่ะ
ใช่นี่คน
ใครได้อันนี้ไปนะ เรายังอยากได้เองเลยไม่ได้เก็บไว้ของตัวเองเลยนะนี่ของเราน่ารักใช่ไหมทุกคนพีคมาก
จริง นี่ ใช่
จิบอกแล้วไม่ฟัง <laughs> ก็คือนะว่าแปะมาก่อนตั้งแต่เมื่อกี้ใช่ไหมแล้วพอขึ้นรถป้ายมันหาย จิก็บอกแล้วว่าป้ายมันหาย ก็ฝืนทำแล้วก็ไล่ใหม่ <laughs> ต้องมาไล่กันใหม่ ทีนี้แปะเป็น category แล้วนะคะ จะได้ไม่หาย โอเค
54อยู่นี่
นี่ใกล้เสร็จแล้ว
54 54หยิบมาก่อน
5 4
เห็นพอดี
แปะไล่ใหม่5 5อ๋อต้องติดสติกเกอร์ด้วย นี่
เดี๋ยวนี้ไม่ขึ้นเดี๋ยวนี้ไม่ขึ้น
แล้วเราก็จด ว่าเลขอะไรหมวดไหน เพราะว่าไม่ได้แล้ว เดี๋ยวหาไม่เจอตอนเขาจับนะคะ โชคดีมากทุกคนที่ Post-it มันไล่สีนะคะ เราก็เลยหาเลขกันง่ายหน่อย เพราะว่าเราก็จะหาแบบสีเดียวกันเป็นแถบตอนแรกอยากมีของเป็นแก้วเป็นจานเนอะเราไม่มีแก้วเป็นจานเลยเนาะ เสร็จแล้วนี่ของกินของใช้นะคะ ครบ 100 ชิ้นเป็นระเบียบเรียบร้อยดีมาก แล้วก็เหลือป้ายข้างบนเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันพร้อมกับป้ายข้างบนนะคะ แล้วก็
ป้ายหลังอ๋อป้ายหลังรถ
ไปเจอกันพรุ่งนี้จับฉลากเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะได้
ยังไม่ใช่แล้วเอาจริงๆโลเรายังแบบก้ำกึ่งอยู่เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าพรุ่งนี้เราจะไปที่ไหนกันเชื่อบอกว่าอันนี้สรุปไม่ได้ให้เดี๋ยวเรามาแขวนกระเป๋าผ้าโชว์แทน
feeling ไหน ไม่แน่ใจ <laughs> โอเคเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ เดินทางค่ะทุกคนพร้อมกับป้ายเด็กอนุบาล ให้ดู เนี่ยทุกคนคือนึกออกว่าภาพในหัวมันสวยมากเลยนะ แบบมีการวาดต้นคริสต์มาสหมวกซานตาคลอสอะไรต่างๆเนี่ยแต่ว่านึกออกป่าว่า
ฝีมือไม่ถึง
มันวาดไม่ได้คนวาดไม่ได้มันวาดไม่ได้จริงๆนะอ่ะก็ได้มาประมาณนี้นะคะ เราก็เลยต้องมีฝั่งสีดำตอนนี้เรากำลังจะไปที่ตลาดทหารเรือนะคะ ตอนแรกจริงๆอ่ะเราอ่ะ plan ไว้ที่แรกเลยอ่ะเป็นตลาดบางน้ำผึ้งเป็นช่วงเช้าแต่ว่าบังเอิญผู้จัดการบอกว่าเอ้ยมันต้องขอแล้วเราอ่ะฉุกละหุกขอไม่ทันเพราะว่าเราคิดปุ๊บทำเลยแล้วก็มาเลยนะคะ
อ่า
ก็เลยย้ายไปตลาดทหารเรือ ซึ่งผู้จัดการเข็มก็เป็นคนบอกมาอีกเหมือนกันว่าให้ไปตรงนั้นเดี๋ยวเราลองไปดูกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงเห็นเข็มว่าโอ้ย
เพราะเด็กเยอะมีเด็กมีอะไรเงี้ย
มีเด็กแล้วก็จอดรถได้โอเค เดี๋ยวไปดูกันนะคะ
เย้
จีห้อยถุงเท้าเหรอ
เออไม่หมวกมันคือหมวก
เอาหมวก เฮ้ยแต่คนเยอะจังเขาจะมาจับของเราไหม
เพราะว่านี่เขาก็มีมาขายของด้วยไงก็คือเดี๋ยวแม่ค้าจับของเราแล้วก็ไปขายต่อ
ถ้าเห็นนะจะตีซะให้เข็ดเราได้ที่แล้วนะคะทุกคนเป็นที่แรกที่เราจะลองดูก่อนเพราะว่ารถอะมันเข้าถึงตลาดไม่ได้แล้วคนก็มาเดินตลาดแบบข้างในเราก็กลัวคนจะไม่เห็นแต่ว่าในเนี้ยเหมือนแบบแฟลตนะคะก็จะมีคนเยอะนิดนึงเราก็โอเคเลยเดี๋ยวลองดูกันว่าจะมีคนมาจับกับเราไหมไป
ใช่เดี๋ยวเราต้องลงไปเดิน survey ก่อนว่ามีตรงไหนอีกไหมเผื่อเราวนไปจอด
ใช่ใช่ โอเคเริ่มที่แรก เมื่อกี้นะคะก็ไป survey มาแล้วหามุมต่างๆจริงๆอยากได้มุมทางเข้าตลาดแต่ว่ามันไม่สามารถจอดได้นะคะแล้วก็มีรถจอดเต็มมากคือ
กว่าจะเอา
คนเยอะมากตลาดนี้แบบ happening มากตลาดนัดอะตลาดนัดตลาดสดนะคะแล้วก็เนี่ยมีสนามเด็กเล่นเด็กๆก็จะมาเล่นกันนี้จีกำลังเลื่อนรถมานะคะเมื่อกี้ผู้จัดการบอกว่าตลาดนี้ก็คือหมดเร็วมากแบบเหมือนเปิด3 โมง 6 โมงคือแบบปิดแล้วอะไรเงี้ยเหมือนของหมดแล้วเพราะว่าคนมาเยอะขายดีอ่ะนี่นะคะผู้จัดการค่ะที่บอกตลาดนี้ก็คือเข็มจริงๆน่าจะเห็นหลายหลายคลิปแล้วแต่ไม่มีใครสังเกตถ้าประติดประต่ออาจจะเจออยู่หลังมูจิที่อยู่ตรงโน้นที่
เห็นแวบๆค่ะ
อยู่ตรงนี้ที่
แค่ไหลแค่ไหล
นี่ค่ะเป็นตลาดตรงนี้
เหมือนพอดีท่อเกินไปปะ
แล้วเราไม่มีที่จอดเราเลือกที่จะจอดตรงนี้
เห็นว่า ขยับไปอีก
มันเป็นที่จอดรถแหละทุกคนนี่มันเป็นที่จอด
มันอยู่ที่ว่าเราจะขยับเข้าดีไหม
ไปหมายถึงว่าขยับ
รถนะคะ นี่ค่ะ location ที่เราได้อยู่ใกล้ๆตลาดนะคะหลังตลาดเผื่อว่าตอนเย็นๆจะมีคนมาเพิ่มมาเยอะแล้วก็เห็นชวนคนอื่นชวนเพื่อนเด็กๆชวนพ่อชวนแม่มาจับฉลากกับเราตรงนี้นะคะได้เป็นหน้ามาได้เย้เริ่มเลย
ต้องมาจับก่อน
น่ารักมากแล้วกับหน้ามาเป็น
เข็มดูตอนแรกอะคิดว่าแบบเฮ้ยฉันน่ะอยากทำป้ายสวยๆเก๋ๆวาดรูปไอเดียฝั่งนี้คือเด็กอนุบาลทำป่ะ
อันนี้ก็น่ารัก
<laughs> ฉันก็เลยแบบไม่เอาแล้วเอาด้านมินิมอลสีดำดีกว่าตลกมากจีแซวน่ารักไหม
อันนี้ก็น่ารักดีอันนี้ก็น่ารัก
ใช่ไหมอ่ะจีเอาขึ้นไปตั้งหน่อยนี่แล้วเราก็มีของพวกนี้นะคะที่จะแขวนกันนิดนึง
ยกของรางวัลเราก่อน
ถ้าเรามีเก้าอี้ตั้งตรงนี้ก็ดีนะ
ใช่ไหมโอ้ใช่จีสิ่งที่ลืมมาคือเก้าอี้
อ๋อเป็นเก้าอี้แบบแคมปิ้งค่ะ
เออ
ใช่นะบอกว่าจะเอาเก้าอี้แคมปิ้งมา
หรือว่าเราตั้งบนนี้
อาจจะอันนี้
ลืมอ่ะนี่
คือเราใช้ของที่เราใช้ ของปีก่อน
ใช่สิที่เรามีอยู่แล้วเราไม่ซื้อใหม่อยู่แล้วอ่ะถ้าเป็นเธอเธออยากได้อะไรมากสุด
มาม่าอยู่แล้วป่ะ นี่มันวันที่เท่าไหร่คะกว่าจะสิ้นเดือนก็ต้องมาม่าอยู่แล้ว
มีชิ้นไหนที่ได้เรารู้สึกเสียใจบ้างถ้าแบบ1 บาท
เดี๋ยวมาจับฉลาก
ไม่มีเพราะว่า 1
ใช่ไหม
เลยครับ
บาทคุ้มมาก
รอแป๊บนึงนะ
<laughs> ลาแบบหนึ่งนะคะ
1 บาท
เดี๋ยวจะมีให้จับฉลาก1 บาทนะคะโอเคไหมโอเคไหม
แต่รอแป๊บ
อันไหนดูซิเล็งๆไว้ก่อน
เอ้ย
โอเค รอลุ้นนะ
ไปเดิน Shopping กับคุณแม่ก่อนนะคะ
เดี๋ยววนมาใหม่นะครับ ล่าสุดผู้จัดการกูบอกจะไปทำ location แล้วไม่เป็นแล้วผู้จัดการหาที่ได้ดีที่เดียวคืออวยยศให้ตัวเองเลยเหรอนี่นะคะเป็นให้คนทุกอย่างแล้วดูแล2
เลิกแล้ว ลาออกจากการเป็นผู้จัดการ
คนนะคะติดต่อได้ค่ะเขมิกาค่ะเย้รู้สึกตื่นเต้นน่ะเมื่อกี้คือความกังวลอย่างแรกที่เราคุยกันคือกลัวไม่มีคนมาจับดีเด็กๆมาแล้วคือพอยของเตี๋ยก็อยากให้เด็กๆนั่นแหละแบบจูงมือ
เองก่อน
เอาไปทำเดียวนะ
ใครมาจับอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบเรียกแม่เรียกพี่เรียกน้องเรียกเพื่อนมาจับเนาะแล้วก็ให้แบบ
อธิษฐานก่อนนะค่อยจับ
มานั่ง
ตอนแรก target เราไม่ใช่เด็กอะทุกคนแล้วเราก็ลืมว่าเราน่าจะ target เด็กไปเลยเนอะจีเนาะแบบว่าเป็นขนมเป็นของเล่นอะรู้ปีนี้เราทำอีกรอบป้าเป็นขนมของเล่นแล้ว target มันเด็ก
ไม่เป็นไรเด็กก็ไปแบ่งพ่อแม่ได้
นี่โหยดูพ่อค้าดูพ่อค้าก่อน
อ้าว
พ่อค้า
ถุงเท้าร่วงเหรอ
พ่อค้าพ่อค้าเอาหน่อย
อยากได้เลยนะตุ๊กตา
ตุ๊กตาอันไหนอะ
ตุ๊กตาไหนมีตุ๊กตาด้วย
อันไหนตุ๊กตา
ไหนตุ๊กตา
ล่าสุดผู้จัดการขายช่องน้องถามช่องอะไรจะไป
นี่ก็ซับ
on ช่องอะไรนี่ขายเลย
เดี๋ยวแชร์เน็ตให้เลยเดี๋ยวแชร์เน็ตให้เลยเน็ตไม่ดี
น้องบอกเน็ตไม่ดีผู้จัดการแชร์เน็ตให้ได้ไหมครับคนละครั้งได้ไหมครับ
อันนี้
โอเค ให้คนแรกเลยนะ
แล้ว
โอเค และนี่นะคะคือโหลฉลากของเรา
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นเหรอโอเคโอเคเอาพี่ปีถือเลย
ให้พี่นับให้นับจัดให้ นี่อยากจับจริง
โอเควางนี้ได้โอเค ได้อะไรดีเลขอะไร
หนูมี2 บาทอ่ะ
ให้หนึ่งครั้งก่อนเดี๋ยวรอดูก่อนเผื่อมีคนอื่นมาจับจะได้
มาจิ
84 84
84
84คืออะไร อ้าวโห
ได้ของใหม่
ได้สมุดอ่ะ
ต้องแน่เลยรู้ไหมตะกร้าที่เป็นที่คาดผมคลิปผมหมดจดเนาะมาคนที่สองครับ
ให้น้องจับ
ครับ
จับเปล่า
จ่ายตังก่อน
1 บาท
พี่เฟิร์นได้อะไร
เปิดเลยคร
อ่ะเปิดคัรับ
บ
เปิดสิครับ ได้ไหมเนาะ เบอร์อะไรลูก
ทำไมได้เหมือนกันเลย
หนูเพิ่งจะรู้ว่า
ก็ต้องจับมาต้องจับคน
84 โชว์กล้องหน่อย84โชว์กล้องหน่อย
พี่น้องไหมมีพี่น้องไหมครับ
ซื้อเครื่องเลย
คุณแม่อยากได้เลยคะคุณแม่
คุณแม่อยากได้21 ปิ้งย่างเลย
คุณแม่อยากได้ไหน อ๋อมีพี่น้อง
อ้าวมีพี่น้องพี่ผู้หญิงผู้ชาย
เลือกให้อันนึง อ้าวแย่แล้ว
สมุดไหมคะผู้ชาย
อยากได้อะไรอยากได้21 อ่ะ
มีไหม
โอเคโอ้ย
เอ
โอเค
น่ารักนะเนี่ย
อ
เลือกหัวใจไป
โอเคครับ
น่ารักอ่ะคนต่อไป ได้หมวกอ่ะไป
เย้มา
จับแทนคุณแม่ครับ
ล้วงลึกๆล้วงลึกๆ
โอ้ยโอ้ย
23
23น้องกระต้มน้ำดีไหมคะ
เย้
ไหนขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวลืม
เปิดเลยครับ ไม่เป็นไรอยู่ที่ดวงมีตะโกนแว่วมาหลัง
อยากได้หม้อเหรอ
คุณแม่มาจับไหมคะ
ให้คุณแม่มาจับแทนไง
เดี๋ยวแม่ไป
ได้ขนม
รอบหน้าเราต้องเป็นแบบเด็กและรอบหน้านะเข็ม target เด็กขนมของเล่น
ว่าหลายประโยชน์เลย
มีเลงมีเลง
มีเลขอันไหนไหมคะ
มีเลงอะไรไหม
21 21ไหนดู21สิ
21 เตา
โอ้ ปิ้งย่าง
โอ้ยเดี๋ยวถ่ายแถวเลย
อันนี้พี่จ่ายแล้วจ่ายแล้ว ครับ จับอะไรครับผม อย่างที่นับบอกเลยเราพลาดไปนี่คือจริงๆเด็กเยอะกว่าที่คิดไว้เยอะเลยอ่ะเราเลยมีของที่ <laughs> สนองนิดพ่อแม่มากกว่า แต่ก็ happy นะครับรู้สึก ดีเลยเยี่ยม ของยังเหลือเยอะเลยนะของยังเหลือเยอะนะและชิ้นใหญ่เพิ่งออกไปหนึ่งเองนะครับ47อ่ะโย
47ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะไม่มีใครขาดทุนไม่มีใครเศร้านะฮะโอ้ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันฮะ
24
เฮ้ย ยินดีด้วยนะฮะ
มีเพลงด้วยนี่ ทำไมเด็กผู้ชายถึงได้ 80
ทำไมเด็กผู้ชายได้57แล้วครับพิชู
แม่พี่จิ
นี่ครับ
เย้สวัสดีปีใหม่นะคะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะพี่จิเหมือนเป็นพ่อค้าได้อยู่นะ
นี่ครับ
ใจจอยแฮะเด็กๆอะรอบหน้าต้อง target เด็กจริงๆนะ
ใช่รอบหน้าต้องมีของเด็ก
ใช่รอบหน้าต้องเด็ก
ของขวัญวันเด็กเป็นแลมโบกินี่หนึ่งคัน
ยังมีของอยากได้อีกเหรอ
เล็กเท่านี้
อะไรเขาเลยนะโมเดล
เอ้าโอ้น้องเด็กผู้ชายได้อันนี้เยอะจริงอ่ะ
กินได้ด้วย ขนม ขนม
แป๊บนึงนะเอาแบมือก่อนแบมือก่อนครับเลย
พี่เขาแจกใช่ไหม
แกะเอาแกะด้วยดิ
แหม
จับแล้วกลับเลยเหรอ
<laughs>
ยังไม่ได้ของเลย17 17โอ้ยนู่นปักพ่วงปักพ่วงเอาไปชาร์จแบตโทรศัพท์
ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
<laughs>
64 64ค่ะ ปีใหม่ค่ะ
สุดท้ายแล้วหมดแล้วหมดแล้วครับขอบคุณนะครับสวัสดีปีใหม่นะ
สวัสดีปีใหม่นะคะปีใหม่ค่ะ
สำเร็จแล้ว
สำเร็จไม่คิดว่าเด็กๆจะเข้ามาขนาดนี้แล้ว
ใช
โอ้ย่เลยรีบพูดเลยเอาใจเย็นๆไม่คิดว่าจะสำเร็จแบบนี้ค่ะทุกคนคือเราดันได้จุดที่จอดอยู่เก่งมากไปจอดตรงที่แบบเด็กเพราะเด็กอะเขาก็สนใจแล้วก็สนุกกับสิ่งนี้อะเนาะแล้วก็ไปลากพ่อแม่ยายมาอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นค่วามแบบน่ารักที่เหมือนแบบส่วนใหญ่จะเป็นยายมากับเด็กแม่มากับเด็กมากับหลานอะไรเงี้ย
ใช่ อ่า ใช และน่ารักมากเลยทุกคนแบบทุกคนพูดกับลูกผมน่ารักมากว่าแบบไม่เป็นไรมันเป็นแค่ดวงไม่เป็นไรมันแบบ
ใช่ใช่มันเป็นโชค
เออไม่เป็นไรรอบเดียวแบ่งคนอื่นนะรู้สึกว่าเฮ้ยโหดีอ่ะได้รู้สึกว่าแบบดีอ่ะ
จริง energy วันนี้คือดีมากเลยเนอะคุณยายแต่ละคนอะไรเงี้ย
ใช่ น่ารักมากเลยแต่ละคนเด็กๆก็น่ารัก
ใช่
มีน้องที่แบบมาต่อหลายรอบแต่พอเราบอกเขาว่าเดี๋ยวให้คนอื่นก่อนก็แบบโอเคพักแต่ว่ากลับมานะแต่ว่าก็แบบรอบหลังๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็รุ่รวยได้
อืมอืม อืม อืม สนุกน่ารักดีแล้วทุกคนก็ดู happy เขาก็บอกว่ามาแจกของมาแจกความสุขใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยพี่เขาก็แบบรู้เนาะมันก็แบบสนุกดีเดี๋ยวรอดูนะคะเสียอย่างเดียวที่พูดตลอดคลิปเลยคือจริงๆอยากมีของเด็กมากกว่านี้คือพอเห็นเด็กแล้วเรารู้สึกว่าเขาอยากได้ขนมมากเขาดีใจที่เขาได้เยลลี่อ่ะนึกออกปะ
ใช่ ใช่ใช่ แล้วก็เพลงดังนิดนึง
ใช่แล้วก็มีน้องคนนึงได้ถังขยะไปแล้วก็บอกโอ้ไรประโยชน์แต่ได้แต่คนได้ขนมคือแบบดีใจนึกออกไหม
<laughs> เออใช่เขาก็แบบ1 บาทแล้วได้ขนม
ใช่เพราะฉะนั้นรอบหน้าถ้าเราได้แบบมาแจกอะไรอย่างงี้อีกเราจะเป็นขนมเยอะๆเนาะเราจะโฟกัสไปที่เด็กเนาะ
ใช่ โอกาสหน้าโอกาสหน้าโฟกัสไปที่เด็ก
เนาะเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน Happy New Year ขอให้ทุกคน happy ในปี 2025 นะคะแล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงคิดอะไรก็ประสบความสำเร็จแล้วก็ขอให้เจอแต่เรื่องดีๆเจอแต่คนดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ
ครับ สุขภาพ เยี่ยมครับ
บ๊ายบายค่ะ
เจอกัน
บาย
ปีหน้าป่ะคลิปหน้าแล้วกัน
ปีหน้า คลิปหน้า
เผื่อจะมีคลิปเพิ่มปีนี้
ไม่ท่าทันแล้ว
<laughs> เจอกันครับ
รวมเงินทอนของเราด้วยเป็น123 บาทเลย123 บาทเป๊ะเลย
จริงเหรอเป็นเงิน1 บาทของทุกคนนะครับก็คือไปเป็นค่าน้ำต่างๆให้ยามหมู่บ้านสุขสันต์ปีใหม่ครับทุกคน
ให้ยามหมู่บ้านเรา สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ